สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราก็มีแอปดีๆมาแนะนำเช่นเคยนะครับ เป็นแอปเล่นเน็ตฟรีเหมือนกันนะครับ ในความรู้สึกในความคิดผมนะครับ ผมว่ามัน มันใช้ง่ายกว่าตัว เอช ที ที พี ตัวนี้นะครับ อตอนนี้ผมก็ใช้อยู่เหมือนกัน แต่ผมใช้เป็นเดือนเลยนะครับ ตัวนี้ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะมีไฟล์เป็นเดือนเหมือนผมหรือเปล่า ตัวนี้ผมใช้ได้เป็นเดือนเลยนะครับ ไฟล์หนึ่ง ไม่ได้ใช้แบบสามวันห้าวันเจ็ดวันนะครับ ผมใช้เป็นเดือนเลยนะครับไอ้ตัวนี้ แอปที่เราจะไม่แนะนำคือแอปตัวนี้นะครับ เพื่อนๆไปหาดาวน์โหลดที่ Play Store ได้เลยนะครับ เดี๋ยวยังไงตัวลิงก์ที่จะเข้าไปดาวน์โหลดไฟล์นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านด้านล่างคลิปวิดีโอนะครับ อพอเพื่อนๆโหลดตัวนี้เข้ามาเลยนะครับ แล้วก็มันต้องมีไอตัว อี เอ็กซ์ ไฟล์ด้วยนะครับสำคัญเลยนะครับ เพื่อที่จะมาแตกไฟล์นะครับ เดี๋ยวเข้าไปที่อินเทอร์เน็ตเลยนะครับ เดี๋ยวลิงก์ผมทิ้งไว้ด้านล่างนะครับ เข้ามาจะเป็นหน้านี้เลยนะครับ เพื่อนๆกดที่สามแถบด้านนี้นะครับด้านด้านขวาเลยนะครับ อ่าสังเกตด้านนี้เลยนะครับ ตัวเข้มๆที่ผมจะกดนะครับ เพื่อนๆกดเข้าไปเลยครับ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างสุดนะครับอ่าเป็นสีเข้มๆอ่าไปแล้วครับ เพื่อนๆทำตามผมเลยนะครับ มันจะเด้งขึ้นมาเป็นอีกหน้านี้นะครับ เพื่อนๆให้เลื่อน เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ อ่าเพื่อนๆสังเกตได้เลยนะครับไอตัวนี้ครับ ไอตัว วี พี เอ็น นะครับ เอส จี ดี โอ สามสี่ห้า พวกนี้นะครับ สามสี่ห้าหก พวกนี้จะใช้ได้งานจะใช้งานได้ดีนะครับ แต่ผมเน้นไปที่สี่แล้วกันเพราะผมใช้แต่สี่มาตลอดนะครับ ไอตัวนี้ อ่าเห็นไหมครับ มันจะเป็นหน้านี้ขึ้นมาแล้ว เพื่อนๆสังเกตไอตัวสีเขียวๆนะครับ อยู่ตรงข้างบนข้างบน ตัวที่เราจะสมัคร username ถ้ามันเขียวๆเงี้ยแสดงว่ามันสมัครได้นะครับ ถ้ามันแดงๆมันจะสมัครไม่ได้ เพื่อนๆดาวน์โหลดไฟล์ก่อนเลยนะครับ ด้านล่างนะครับ ตัวดาวน์โหลดไฟล์ สี่สี่สาม นะครับ แตะเข้าไปเพื่อดาวน์โหลดเลยนะครับ รอให้มันดาวน์โหลดเสร็จก่อนนะครับ อตอนนี้มันโหลดอยู่นะครับ เสร็จสมบูรณ์แล้วครับ พอเสร็จปุ๊บเพื่อนๆสมัครครับ ผมจะใช้เป็นชื่อผมแล้วกัน ศูนย์ศูนย์แล้วกัน รหัสก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ตอนนี้เราดาวน์โหลดไฟล์แล้วเราต้องสมัครนะครับ เพื่อจะเอาตัวนี้ไปยืนยันนะครับ กดสีฟ้าด้านล่างนะครับ หมุนอ่าตอนนี้สมัครเสร็จแล้วครับ ขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือเราต้องไปแตกไฟล์นะครับ ไปที่ อี เอ็กซ์ ไฟล์นะครับ ไปหาไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมานะครับ ของผมอยู่ที่ดาวน์โหลดครับ เพื่อนๆสังเกตไหมครับ สี่สี่สาม นะครับ เพื่อนๆก็เข้าไปแตกไฟล์ได้เลยนะครับ เส้นทางปัจจุบันนะครับเลื่อนลงมาเส้นทางปัจจุบันนะครับตกลงครับ เพื่อนๆสังเกตตัวนี้เลยนะครับพอเราแตกไฟล์มามันจะเป็นตัวนี้นะครับ ไอตัวไฟล์ตัวที่เราเราโหลดมา ลบไปได้เลยครับเพราะเราไม่ใช้ เราจะคงเหลือ สี่สี่สาม ไว้นะครับ แล้วเราจะเข้ามา ตัวโปรแกรม วี พี เอ็น Open วี พี เอ็น ตัวนี้นะครับเพื่อนๆแตะเข้าไปเลยครับ มันจะขึ้นหน้านี้ขึ้นมานะครับเพื่อนๆสังเกตมุมขวาด้านบนนะครับเพิ่มเติมนะครับ บรรทัดจากข้างบนนะครับแถวที่สี่นะครับ เพื่อนๆทำตามผมได้เลยนะครับ ข้อสำคัญเลยนะครับไอตัวนี้นะครับนี่นี่ตัวนี้นะครับ วี พี เอ็น P R O T O C O L นะครับปกติมันจะอยู่อย่างนี้นะครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆแตะมาตรงด้านล่างเลยนะครับ ที ซี พี นะครับให้เป็น ที ซี พี นะครับ เสร็จแล้วก็กดกลับไปนะครับพอกดกลับไปปุ๊บ กดเพิ่มเติมใหม่นะครับ บรรทัดที่สามนะครับจากข้างบนนะครับ แล้วก็ บรรทัดที่สามจากข้างบนเหมือนกันครับ เอส ดี card ของเราเพื่อที่เราจะไปเอาไฟล์เข้ามานะครับ อ่าอยู่ที่ดาวน์โหลดนะครับ สังเกตนะครับเพื่อนๆสี่สี่สามแตะที่สี่สามแล้วมากดตัวด้านล่างเลยนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับไฟล์มันเข้ามาแล้วครับเพื่อนๆตอนนี้ไฟล์เข้ามาแล้วนะครับสี่สี่สามนะครับมันจะให้เราใส่ชื่อ password นะครับไอตัวนี้ชื่อเดิมผมมันยังค้างอยู่นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆเราไปเอาชื่อตรงนู้นเลยนะครับตรงที่เราสมัครทิ้งไว้นะครับ ก๊อปมาเลยครับ ก๊อปมาเลย ก๊อปมาเลยนะครับ แล้วก็รหัสผ่านนะครับ อ่าผมหนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ อ่าแรกๆมันจะไม่ให้มีตรง save ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ save รหัสไว้ด้วยนะครับ อ่าตอนนี้ผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปปิดโปรแกรมไอตัวที่ผมเล่นอยู่ก่อนนะครับแป๊บนึง ตัว เอช ที ที พี นะครับ ปิดไปก่อน ตอนนี้ปิดไปแล้วครับ เราจะมาเข้าโปรแกรมตัวนี้นะครับตรง Connect เลยนะครับเพื่อนๆถ้าเป็นสภาพแบบนี้แล้วกด Connect เลยนะครับ Connect ได้เลยครับ รอมันยืนยันครับ อ่า ตรงนี้เสร็จแล้วครับ เห็นไหม มันจะเป็นรูปกุญแจแล้วก็เป็นรูปรูปสัญลักษณ์ตัวโปรแกรมนะครับ ถ้าขึ้นลักษณะแบบนี้เล่นได้แล้วครับ เล่นได้แล้วครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเช็ค อ่า ตัว Speed Test นะครับ เช็ค Speed Test นะครับ ว่ามันโอเคหรือเปล่า ซิมทูนะครับเพื่อนๆ ซิมอื่นผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพื่อนๆก็ลอง ทำตามก็แล้วกัน เดี๋ยว ลิงก์ตัวไปดาวน์โหลดไฟล์เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ด้านล่างใต้คลิปนะครับ เพื่อนๆถ้าชอบก็อย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะได้หาคลิปใหม่ๆมาลงให้เพื่อนๆดูนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆรอสักครู่นะครับ เรากำลังจะเริ่ม speed test ทดสอบอินเทอร์เน็ตนะครับ ไปแล้วครับ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะครับ สังเกตได้เลยครับ ผู้ให้บริการไม่รู้มาจากไหน ปกติของผมมันจะเป็นซิมทูนะครับ มันจะระบุว่าซิมทูได้เลยนะครับ อืมมันก็จะวิ่งขนาดนี้ ตัวเนี้ย อ่า speed test ตัวเนี้ยเชื่อถือได้เลยนะครับ มันจะไม่แรงเวอร์ จะไม่อะไรเกินไปนะครับ ไอตัวเนี้ยกำลังดีครับ เฉลี่ยอยู่ประมาณ หกเจ็ด เมกนะครับ ถ้าบ้านเราเล่น หกเจ็ด เมกนี่เน็ตก็ถือว่าโอเคมากแล้วครับ ดู YouTube สี่ร้อยแปดสิบ เจ็ดร้อยยี่สิบ นี่สบายเลยครับ ไม่มีสะดุดเลยครับ ผมลองดูแล้ว เดี๋ยวออกจาก speed test ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไปลองเข้า YouTube ให้เพื่อนๆดู เราเลือกสักอันนะครับ รู้สึกมันจะหลายโปรแกรมเหลือเกินนะครับ
จ้าพี่ ฮะ
ตัวนี้ก็ สี่ร้อยแปดสิบ อยู่นะครับ
งานพี่แล้ว ดูโทรศัพท์นั่นเลยพี่พี่ดู YouTube อยู่ไงต้าโอ้โหแล้วใช้เน็ตโทรศัพท์ดูเปลืองตายเลยพี่รู้มากเหรอพี่เดี๋ยว
สี่ร้อยแปดสิบ เดี๋ยวเราจะลอง เจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับ นั่นเจ็ดร้อยยี่สิบนะครับ ตัวนี้ มันหลายโปรแกรมอาจจะมีภาพสะดุดหน่อยนะครับ
ต้า ต้าโดนแช่แข็งมากี่ปีแล้วเนี่ย นี่พี่สมัครโปรใหม่จาก
นี่ เจ็ดร้อยยี่สิบ
เน็ตไม่อั้นสี่เมกเลย
นะครับ
ปกติผมใช้เน็ตโทรศัพท์ดูไม่สุดจะตายนี่ต้าดู
เจ็ดร้อยยี่สิบนะครับเพื่อนๆ
Full เอช ดี เลยนะเว้ยเนี้ย
นี่นะครับ เจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับ มันจะมีสะดุดหน่อยก็คือเรา โหลดมาหลายโปรแกรมเหลือเกิน เพื่อนๆก็อย่าลืม กดติดตาม กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อนๆ ขอบคุณครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ขอบคุณครับเพื่อนๆ